สวัสดีครับ อยู่ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้เช่นเคยนะครับผมอ่ะวันนี้มีรถสภาพป้ายแดงเข้ามาใหม่เพิ่งได้มาเลยนะครับผมอยู่นี่เลยครับกับ MG HS 1.5X sunroof ตัวท็อปสุดป้ายแดงนะครับ1ล้าน1ล้าน1แสนเกือบ1ล้าน2อะครับผมนะนี่เลยครับผมว้าวๆกันเลยนะสำหรับคันนี้นะเปิดมาเลยนะครับผมเห็นไหมไฟเนี่ยวิ่งเป็น Differential นะครับผมเนาะแล้วก็เป็น Sideline Technology นะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ครับผมเนาะสลับกับ LED นะครับนี่เป็นไงโคตรสุดนะครับ ดูดุดุคมๆนะครับผมกระจังหน้าแบบนี้นะครับ รูปรังผึ้งนะครับผม ลิ้นสีดำครับสลับกับชุดไฟตัดหมอกนะครับ เป็นโครเมียมเนาะโดยรอบคันก็ได้มาสวยเลย เหมือนป้ายแดงเป๊ะนะครับ ยางใหม่ครับผมยางปี 21 22 ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ กระจกติดไฟเลี้ยว LED ครับผมมีกล้องด้านใต้ด้วย ลืมบอกไปด้านหน้าก็มีกล้อง 1 ตัวนะครับผมเนาะคันนี้ ก็เหมือนเดิมครับผม Keyless Entry นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนเลย ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ครับ เซ็นเซอร์รอบคันครับคันนี้มาอีกแล้วเห็นกล้องอีกแล้วครับผมนะ มามุมด้านหลังก็เห็นกล้องมา ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับผม รู้สึกว่าเป็นประตูไฟฟ้านะ โอเค ล้ำนะครับผมลดราคาเป็นล้านนะครับผมก็ประตูไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีสไลด์แบบชุดชัตเตอร์ด้วยนะครับผมนี่สามารถวางของได้เลยนะถ้าเป็น 2 ชั้นอ่ะพูดง่ายๆแล้วแต่ความสะดวกนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน ชุดยางอะไหล่แม่แรงยังอยู่ครบนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวแกะบ่ได้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเอาเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ยังพลาสติกยังอยู่อยู่เลยเนาะประมาณนี้ไป โดยรอบคันก็ประมาณนี้ครับลูกค้า นี่ สภาพล้างจอดครับผม เบาะคู่หน้าผู้โดยสารนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าเป็นไฟฟ้าทั้งคู่ปรับได้ 8 ทิศทางนะครับผมพลาสติกหน้าจอขนาด 11 นิ้ว ยังไม่ได้แกะออกเลย ด้านในเป็นสีดำแดงนะครับผม ไป มาถึงกระจก ด้านผู้โดยสารนะครับผมติดกล้องมาอีกแล้วกล้องครบทุกตัวเลยนะ ด้านหน้าด้านซ้ายขวาหน้าหลังอ่ะมีหมดป่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่า